สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับ อุปกรณ์ก็มีตามที่ เห็นในคลิปวิดีโอเลยนะครับ ก็จะเอาเส้น ต้ม ลงไปนะครับให้มันสุก ผมใช้เป็นเตาถ่านนะ เวลาผมชอบ มันจะได้กลิ่นไอความหอม นี้เราก็ผัดเบคอนให้มันหอมเลยนะครับ อันนี้ผมทำข้ามขั้นตอนไปนิดหนึ่งถ้าเป็นเพื่อนๆผมจะแนะนำว่า ให้ใส่เนยลงไปก่อน เนี่ยครับใส่เนยลงไปผัดก่อน กับผัดกับหัวหอมก่อนนะครับ แล้วถึงค่อยใช้เบคอนหรือใครจะทำตามแบบผมก็ได้ครับแล้วแต่สะดวก ผัดให้มันแบบสุกนะครับมีกลิ่นหอมขึ้นมาเลย พอหลังจากนั้นปุ๊บ ผัดจนสุกปุ๊บ เราก็ เตรียมใส่แป้งข้าวโพดครับ ใส่ไปเลย ชอบแบบข้นมากก็ใส่มากข้นแบบข้นน้อยก็ใส่น้อยก็ผัดไป จากนั้นเราก็เติมนมเลยครับ เพิ่มความข้นเข้าไป อันนี้ผมใช้เป็นนมเมจินะ มัน จะมีความ ข้นความเหนียวความหนืดมากกว่าแล้วแต่เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอยากใช้อะไรก็ใช้ ผมก็จะใส่พริกไทยด้วย พริกไทยป่นครับ ใส่เกลือด้วยนะครับ หลังจากเคี่ยวไปก็ รอให้มันได้ประมาณนึงเราก็ เพื่อนๆก็ลองชิมดูว่า รสชาติมันเหมาะยัง มันถูกปากเพื่อนๆไหม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบแล้ว ก็ ตักเลยครับใส่จาน โป่งมันก็จะได้ประมาณนี้ครับง่ายๆง่ายมากครับนี่ถ้ามีไข่ก็ใส่ไข่นะครับแยกไข่ขาวออก แล้วก็มาเทใส่ครับ คลุกเอากิน